สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็มาดูลุงนะคะ
นี่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับมาอยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะฮะอยู่กับนี่นะฮะนั่งอยู่กับขอบหน้าบ้านลุงเลยนะฮะ
มาแสดงความยินดีกับลุงนะคะเอฟ ซี นี่นะคะ
ติดพื้นมานี้แล้วครับ เกาะขอบนะฮะอยู่กับป้าดาอยู่นี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นี่พี่เพชรนะอยู่ข้างๆผมเนี่ย ช่องถัดไปก็ช่องป้าแตนนะมาอยู่ข้างๆเรานะ เกาะขอบสนามนะฮะ ไป เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เตรียมการฮะ
นี่นะคะ โอ้โห สเปรย์มาแล้วนะคะ นี่สเปรย์สเปรย์นะคะ มาจ้า เอาเลยค่ะฉีดเลยนะคะพ่นเลยพ่นเลยพ่นเลย
ครับ ครับ
นี่นะคะป้าแตนก็มาแล้วนะคะ
อ่าเย็นชื่นใจครับ เย็นชื่นใจครับพี่ไทยบ้านนอกครับสวัสดีครับผม
เย็นชื่นใจค่ะ เย็นชื่นใจ
สบายดีครับ
นะฮะ นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ลุงพลแต่งรอเลยนะครับ คุณอาไทยเทียบให้ล่มมานะคุณ พี เอ็น ไอ นะเป็นวันนีอีกแล้วนะคุณวันนีกดแล้วจ้าคุณวันนีเริ่มมานะฮะ อาดานดานดานนะครับทุกท่านเด้อ เดี๋ยวอดิศรแวบเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวประดามา
เป็นคนพิเศษคนหนึ่งนะครับที่อยู่กับลุงพล นะ คอยหยิบโน่นหยิบนี่ช่วยตลอด แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องช่วยโจอยู่ดี เหนื่อยไหมครับวันนี้เหนื่อยไหมครับใครเหนื่อยที่สุดวันนี้
ลุงพลครับ ลุงพลเหนื่อยที่สุดครับ
โน่นครับโน่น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  นะ ไม่คนคนที่เหนื่อยที่สุดน่าจะเป็นคนที่ทำทองหายนะใครทำทองหายเอ่ย แขวนทองแล้วก็ไปหอบ ขยะอย่างนั้นนะต้นมงต้นไม้นะโอกาสที่มันจะหลุดหล่นมันมีโอกาสนะครับ ก็ดีใจด้วยที่เห็นอันนี้ไม่รู้นะเห็นเขาเฮกันเฮอะไรก็ไม่รู้หันกลับไป เขาบอกว่า แอนแฟมิลี่ทำทองหายแต่เจอแล้ว ดีนะที่ มีเฉพาะแค่เราเนาะ ถ้ามีคนอื่นพลุ่นพล่านอาจจะไม่เหลือ นะ ทองเส้นใหญ่เนาะ บาทเดียวอะนะบาทเดียวแต่เส้นใหญ่ โปร่งหรือเปล่า ใช่ไหม โปร่งไหม โปร่งข้างในใช่ไหม ถ้ามันเส้นใหญ่มันต้องเป็นทองโปร่งเนาะ เก็บไว้นั่นแหละไม่ต้องเอามาโชว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้เดี๋ยวอยากได้
เออ
เดี๋ยวลุงอยากได้
เดี๋ยวลุงอยากได้นะคะ
แต่บ้านนอกเหนื่อยไหมครับ นี่ครับดู power bank อ้าว เสียบกับไทยบ้านนอกได้ด้วยนะ
เล่นใหญ่ครับ
power bank ร้อยแรงครับ
แบตแบตเตอรี่ จี เอส เลย
อยู่อยู่ใกล้ power bank ใหญ่อุ่นใจค่ะ
วันนี้วันอะไรไทยบ้านนอก
ค่ะ
วันพุธ สีเขียว เขียวเมื่อเช้าเขียวแล้วครับ พลิกคว่ำพลิกหงาย
โอ้โหไวจัง
สงสารต้นหักมัน
นี่นะคะ
กลัวกระดูกทับเส้น
ที่ไทยบ้านนอกนะคะ
เป็นล้มไงหลังล้มแล้วล้มอีกโอ้ย
แปลงร่างได้ไวมากเลยนะคะเนี่ย
ต้องรีบขับรถไปเบรก พอแล้วพอแล้ว พลิกอยู่สองสามรอบ
ร้อนจังเลยเนาะ
ไทยบ้านนอกมาเท่าไหร่เหรอแกแข็งแรง แต่ต้นฮักนี้น้ำหนักตัวเยอะ
แบตก้อนเล็ก
พอทิ้งตัวลงก็กลัวกระดูกทับเส้นมันอันตรายนะครับ
ขอน้องนุ่มยืม
ทำงานต้องระวังนะครับ ครับ
มีถุงแจกมาประดา
พี่ออไม่ห่วงหรอกพี่ออแข็งแรงอยู่แล้ว พรุ่งนี้เรามีกิจกรรมอะไรครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่ เตรียมเนาะสถานที่นะครับ ศูนย์ พักคอยใช่ไหม ศูนย์พักคอย ก็จะมีคนที่ เดินทาง จากพื้นที่สีแดงนะครับ เข้ามากักตัวนะครับเฝ้าระวังตรงนั้นนะครับไม่ใช่คนที่ติดโควิดนะครับ เป็นคนที่เดินทางกลับมาภูมิลำเนา แต่ให้มาอยู่ในจุดรวมกันก่อนนะครับ นะครับ ก็ คงมีการฝึกฝนนะครับ
อยู่ตรงนี้เห็นลุง
ส่วนชุด พี พี อี นะครับที่เป็นของ อ่า รูทีนแซดนะครับของพี่อ้อม
โดดไปไหนอีก
ที่เหลืออีกหนึ่งร้อยชุดนะครับ ที่อยู่กับแอดชิดนะครับเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะ นำไปส่งให้กับทางพยาบาลนะครับ ผู้ที่เขาทำงานหนักนะครับเพื่อทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวคง หาโอกาสนะครับติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
มีบ่แบบ
เพื่อที่จะ
มีบ่
ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
มีบ่เขาแบ่งก่อนหน่อย
เตรียมรับสิ่งของที่เราจะมอบให้นะครับ นะ ได้ยินว่าอยู่ที่เทศบาลนะครับเทศบาลเก่า ของเทศบาลกกตูม ที่บ้านสันแหวนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ อ่าเป็นโรงพยาบาลสนาม จุดนั้นจะเป็นของตำบลกกตูม เดี๋ยวเราจะแบ่งส่วนหนึ่งไปที่นู่นนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเรามากนะครับ นะเราควรจะมีชุด พี พี อี ที่มีคุณภาพให้เขาได้ใส่
ไอ้นั่นหรือยัง
ไทยบ้านนอกขอยืมหน่อยค่ะ
ร้องขอไปหรือยัง
ไอติมใกล้หมดยังครับ
แก้เหลืองมาหรือยัง
<laughs> ทำงานเหนื่อยกินไม่ได้ครับหมดไปสองถ้วย
เปลี่ยนชื่อใหม่ดูพี่
บอกไม่เอาไม่เอาก็ยัดเยียดให้สองถ้วย
มันจะมีคำพูดอะไรที่มันเหลืองอ่ะ
เอาช่วยกันทำลายเด้อ
พี่เปลี่ยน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 หัวข้อใหม่
ใครที่รู้ตัวผอมก็กินเยอะๆน้ำหนักตัวจะได้ขึ้น ใครที่รู้ตัวว่าอ้วนก็กินให้น้อยลง
ได้แล้วครับที่วางอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ๋อเอารถเหลืองย้ายออกอ่ะ อ๋อบางรูปลุง
ออกไม่ได้แล้วครับเต็มแล้ว
ก็ วันนี้ทั้งวันนะครับเราก็ได้ร่วมกิจกรรมนะครับทำงานเพื่อสังคมนะครับเพื่อส่วนรวม ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกันเลยนะครับ นะ
สวัสดีทั้งห้าสิบเจ็ดท่านนะป้าควันตาสวัสดีครับคุณรัตนาสวัสดีครับคุณพัชชาคุณทองเพียรสวัสดีค่ะงานดีๆ
ป้าก็แซะคนนั้นทีแซะคนนี้ป้านะ
หาความสุขอืมเติร์ดเติร์ดเติร์ดนะฮะ
โอ้ยขยันแซะจังเลย
วันนี้นะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะคุณเคนโจโจ้นะสวัสดีนะครับ
นะ ไม่เก่งอ่ะ จับด้ามเสียมยังไม่เป็นเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดา
ก็ วันนี้ก็จะเป็น
ด้วยนะคะ
หน้าที่ของ วี อาร์ นะ